ผมติดอยู่ในนี้ 3 ชั่วโมงครับ กับชาวต่างชาตินับร้อย เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ ชีวิตติดเกาะวันนี้นะครับจะพาทุกคนไปติดกันที่เกาะญี่ปุ่นครับและที่นี่คือ TOKYO ครับในทริปนี้เนี่ยผมมาญี่ปุ่นในวันที่ Nintendo Switch วางขายพอดีเลยครับไม่รอช้าครับลงจากเครื่องพุ่งตรงไปที่ Nintendo Switch TOKYO ที่ชิบูย่าทันทีเลยครับแต่พอถึงจุดที่เรียกว่า 5 แยกชิบูย่าครับต้องบอกตรงๆครับออกจากตรงนี้ไม่ได้ครับเดินวนไปวนมาถ่ายรูปตรงนี้สนุกมากเลยครับแล้วเราก็มาถึง Nintendo TOKYO ครับต้องบอกว่าใครที่เป็น fanboy Nintendo แบบผมเนี่ยมาที่นี่ก็ไม่ต่างอะไรกับโดนปล้นครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับก็ไม่ได้ Nintendo Switch กลับไปครับเพราะเขามีเงื่อนไขในการซื้อค่อนข้างซับซ้อนครับก็ได้แต่จับจับลูบๆคลำๆครับส่วนมาญี่ปุ่นนะครับชาเขียวนี่สำคัญมากครับแล้วชาเขียวที่นี่เขาดีจริงๆครับดีดีดีเลยมาญี่ปุ่นเครื่องดื่มก็จะวนอยู่ 2 แบบครับไม่ชาเขียวก็กาแฟ และส่วนใน part ของวันนี้นะครับเราอยู่กันที่คามากุระครับคามากุระครับก็เป็นเมืองเก่ากว่า 800 ปีครับเป็นชุมชนเล็กๆที่ดูน่ารักดีครับที่นี่ก็จะมีมาแวะวัดพระใหญ่ครับที่มีชื่อว่าโคโตคุอินครับ หลังจากนั้นเราจะนั่งรถไฟต่อกันไปอีกนิดนึงครับ เราจะไปแวะจุดถ่ายรูปแลนด์มาร์คของเมืองนี้กันครับ เป็นอีกจุดของที่นี่ครับที่ถ่ายรูปสนุกดีครับ และคนเยอะมากๆเลยครับ เพราะตรงนี้เนี่ยเป็นฉากที่อยู่ในการ์ตูนดังอย่างสแลมดังครับ ส่วนเรื่องอาหารการกินครับไม่ต้องพูดถึงครับมาเที่ยวรอบนี้นี่ถือว่ามาทำน้ำหนักครับที่ TOKYO เนี่ยอาหารการกินค่อนข้างหาง่ายครับแต่อยู่ไปหลาย ๆ วันนะครับเริ่มรู้สึกว่าอาหารที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็ออกไปทางเค็มๆเหมือนกันนะครับใครที่กินแล้วรู้สึกเหมือนผมก็คอมเมนต์กันไว้หน่อยแล้วกันครับ และเราก็จะไปต่อกันที่ part ของสวนสนุกดิสนีย์ซี TOKYO ครับ
นี่ใครอ่ะ นี่ใครเด็กนี่ใคร
ส่วนนี่มาถึงก็ดีใจครับได้เจอลาพันเซลตัวเป็นๆ ส่วนตัวแล้วผมเป็นคนชอบเที่ยวสวนสนุกมากๆเลยครับ แต่กับดิสนีย์ซีเนี่ยต้องบอกเลยครั้งแรกจริงๆครับ ยิ่งใหญ่มากที่นี่ เพราะไม่ทันไรครับตุ๊กตาก็เกาะเต็มตัวแบบนี้เลยครับ หลังจากที่เดินวนเวียนอยู่หลายรอบครับไม่รู้จะเล่นอะไรดีครับก็เดินไปสะดุดตาที่ Frozen ครับก็เห็นอยู่เลยครับว่าเวลาในการรอเครื่องเล่นนี้อยู่ที่ 180 นาที ด้วยความที่เข้าสวนสนุกบ่อยครับก็เลยจะรู้ว่าเวลาจริงไม่ได้นานขนาดนั้น แต่นั่นแหละครับทุกคนแม่ง 3 ชั่วโมงจริงๆ ติดอยู่ในนี้ 3 ชั่วโมง ตัวเครื่องเล่น Frozen ตัวนี้ครับใช้เวลาเล่นอยู่ไม่เกิน 10 นาที แต่วันที่ไปเนี่ยคนเยอะจริงๆครับ เอาเป็นว่าให้ดูข้างในแค่นี้แล้วกันนะครับเผื่อที่ใครกำลังจะไปเที่ยวดิสนีย์ซี TOKYO นะครับจะได้ไม่เป็นการ spoil